ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 กรกฎาคม 2568 สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมนายแพทย์พัลลภ เทพวงศ์ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ร่วมลงพื้นที่ออกตรวจโรคและเยี่ยมบ้านผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อจัดระบบการให้บริการแพทย์ทางไกล และการจัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ตามโครงการ tele med การจัดหาแพทย์ทั่วไปและแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวสำหรับดูแลสุขภาพประชาชน ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยได้ออกตรวจโรคและเยี่ยมบ้านดังนี้ วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต่อแพ อำเภอขุนยวม ตรวจโรคทั่วไปจำนวน 39 ราย เยี่ยมบ้าน 2 ราย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่เตี๋ย อำเภอแม่ลาน้อย ตรวจโรคทั่วไปจำนวน 30 ราย เยี่ยมบ้าน 2 ราย วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำดิบ อำเภอแม่สะเรียง อบรมอสม.เรื่องโรค NCD เข้าร่วม 50 คน และเยี่ยมบ้าน 1 ราย วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ตรวจโรคทั่วไปจำนวน 24 ราย เยี่ยมบ้าน 4 ราย วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า ตรวจโรค NCD จำนวน 67 ราย ตรวจโรคทั่วไปจำนวน 10 ราย วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองแปง อำเภอปาย ตรวจรักษาโรคทั่วไปจำนวน 8 ราย เยี่ยมบ้าน 1 ราย